มาถึง เวลาเขา เหล็กเข้าตาขวาหาสองเมื่อกี้ขวาหกเอียวเนาะขวาหาสองก็หันหาหันสองเนาะ แม่เหล็กเข้าตาเนาะ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามครับผมเนาะ ก็สนับสนุนให้มีเหล็กเกิดขึ้นทั่วทุกคนละแห่งเนาะคันบ่อยากซื้อก็เฮ็ดเอาเบิ่งวิธีเฮ็ดมันง่ายส่ำใดเนาะ เอาตาหาก่อนเนาะ มันอยู่ตาใดล่ะแม่เหล็กใส่เต็มเม็ดเด้บ่ได้ใส่เครื่องเม็ดคือทางยุโรป นะนี่อยู่ตานี่เนาะหนึ่ง นี่เขย่า จานก็ได้เขย่าฝาก็ได้นะ ก็ คันหาซื้อแม่เหล็กเข้าตาได้ก็หาซื้อมาเฮ็ดเอาเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ร้านค้าทั่วไปบ่มีขายคันบ่อยู่น้ำเซียน <laughs> รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามครับผม เดี๋ยวเราก็หมุน หมุนแล้วก็บีบตามไว้น้ำก็ให้มันลงสุด อ๋อแม่เหล็กเนี่ยก็ ก็ไว้ประโยชน์มันก็นี่แหละครับผมหนึ่งก็คือไว้ดูดแม่เหล็กเข้าตาเวลาทำลูกเหล็กสองเวลา ก็มีก็เบาจนบินได้ก็ไว้น้ำย่านั้นก็ไปโจมจานเขามาเปิดซอยเขาน้ำบินซอยเขาน้ำ <laughs> เออเขาเขาบินบวกเขาบินลบ <laughs> หันลบเข้าไปแล้วเข้ากระแทงเลย เจาะเยาเจาะสองเจาะต่ำไปเลย <coughs> จากบ้านนาทำงานเรื่อยไป ทิวก็ภัยมันไว้ ก็เร่งแบบกะเม็ดเหล็กมันลงเทียงไปอ๋อ เกิดสุนหาหมองมันเนาะ คันมันเอียงอยู่ยังบังคับมันนั่นก็คือกันนั่นล่ะลูกลูกบ่แม่นแล้วเนาะเดินโดยไม่ต้องเข้าขั้วในหันหลุนทันที นั่นกับที่ที่พากันตีหน้าตีหลังว่ามันคือบ่แม่นวะบ่แม่นวะกะซุ่มอันนั้นสร้างเฮ็ดอันลูกเหล็ก <laughs> หนึ่ง เออก็เวลาเข้าตาเหล็กนี่ก็บ่เอา อันนี้ก็คือ เหล็กก็คือเลี้ยงเป็นแถวไว้ดีแล้วก็เอา ติ๊บนี่ก็คือติดมันติดมันแล้วดึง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 ฝุ่นแม่เหล็กที่อยู่น้ำ แม่เหล็กออกเนาะเพราะว่ากับฝุ่นแม่นฝุ่นอยู่นำแม่เหล็กนั่นน่ะก็มันทำให้เหล็กทำให้ลูกบ่แม่นเนาะมันมีถึงคลื่นบวกคลื่นลบเดี๋ยวเห็นว่า <laughs> ก็นั่นล่ะนี่หนึ่งจุดที่หนึ่งที่มันบ่แม่นเนาะให้จำเอาครับผม ผมอยากให้เฮ็ดให้มันแม่นๆแล้วสองก็ตาสั่งสั่งน้ำหนักเนาะ ก็ลูกเหล็กก็ตักประหลอดเข้าตามันแล้วก็ชั่งน้ำหนักก็มันให้มันหนักเท่ากันเพราะว่าประหลอดมันตักตวงออกได้เนาะ
วนพ่อ
<laughs> ดีป่ะ <laughs> ก็ก็ร้านขายอุปกรณ์เนี่ยก็ส่วนมากก็ ปิดนะ ปิดกั้นเนาะก็บ่บอกสูตรผมก็ก็บอกอยู่แต่ว่าก็ผมบอกบ่หมดคือเก่าเนาะก็เพราะว่าหยังก็ให้เห็นวิธีเฮ็ดซื่อๆว่าก็ผมเฮ็ดเองหรือว่าผมไปรับจากหม้องอื่นมาขายต่อ <laughs> นั่นก็คือ ก็ ความตั้งใจผมเนาะ
เปลือยกายล่อนจ้อนน้องขี้มูกโป่งสิ้นดี ผิดกันไกล
มีเล่นก็เล่นบ่มีเล่นก็เฮ็ดลูก ก็ก็เข้าท่าเด้อล่ะเนาะ ก็เอาความรู้ที่เจ้าของเคยเล่นมานั่นล่ะก็มามาเฮ็ดมาทำ มาบอกเล่าเก้าสิบ ออก YouTube ออก Facebook ก็ได้เด้อล่ะก็อย่างขี้ร้ายก็ เจ็ดแปดหมื่นก็เดือนที่เดือนที่ผ่านมาเดือนแปดน่ะก็เกือบสิบอยู่เด้อล่ะก็ เก้าหมื่นปลายเยอะเออแต่ว่าเดือนนี้เนี่ยเดือนเก้าเนี่ยอาจจะถึง <laughs> เพราะว่าเริ่มจากแต่วันที่สองมาแล้วแหม <laughs> ก็เดือนแปดน่ะก็เริ่มตั้งแต่วันที่เก้าเนี่ยจึงค่อยสตาร์ทเนาะ แต่ได้ขึ้นแข่งขันสามไฟต์อะสามไฟต์แล้วก็รวมเข้าไปก็ก็เกือบ ครึ่งครึ่งสิบแล้วแหม <laughs> เออ เป็นประมาณสี่แล้วแหมสามไฟต์แหมเนาะ หลังจากนั้นบ่ได้ซกจักไฟเลยนี่คือคือหาเนาะ ดอกหามันอยู่ตาใดแม่เหล็กเห็นบ่ เนาะ
ส่วนตัวน้องยา ตอนนั้น
ดาดอกสองเลยบัดนี้มันก็อยู่ตาสองเลยตัวดอกสองมาติ <laughs> สิไปอยู่ตาใดตาหามันมีหาตาจังค่อยว่ามันอยู่ตาใด
กันไกลกับเดี๋ยวนี้น้องสวยจนพี่อด
ก็ใส่เต็มเม็ดโลดก็ก็อย่าไปใส่เครื่องเม็ดคือจังทางยุโรปขึ้นอ่อนๆจานแห้งๆ <laughs> ฝาแห้งๆหนักๆบัดนี้ โอ้ ก็บ่สมประกอบจักอย่างจักแนว ซื้อมาแล้วก็จมออกๆแอกๆก็ซุมนั่นลูกค้าก็ได้ <laughs> ก็มาเสร็จแต่ผมนี่ล่ะดัดปงดัดแปลงให้ <laughs> แต่ผมคันมีเวลาผมก็นั่นอยู่คันผมบ่มีเวลาแม้แต่โทรศัพท์ผมยังบ่ได้รับเลย <laughs> นะอันนี้ก็เป็นห้าเป็นสองแล้วกับทางแม่เหล็กก็เป็นว่าเสร็จสรรพแล้วเนาะสาขาหน้าหาหน้าที่แล้วครับผมนี่ถือว่าเป็นความหวังดีกับอยากให้มีเหล็กใส่เด้อ <laughs> นะกลายเป็นขั้วห้าสองไปแล้ว นะ กาวกาวรุ่นน้ำเนาะก็คือ ซี เอ ห้าห้า เป็นน้ำใสที่สุดเลย ก็ไหลลิบเลือดกันซ้ำกันก็เบนซินกันหยอดลงไปแห่นทั้งที่หนึ่งวิสองวิก็แห้งแล้วเนาะมันไม่เอาซุ่มเนืดเนืด ก็ไปพากันพาลูกโป่งแล้วก็ลูกเนืดเนืดก็ตีว่าบ่ได้แช่ตู้เย็นตู้ยางก็มันเกี่ยวหยังล่ะกาวกับตู้เย็นล่ะแช่หรอกมันสิเป็นหยังล่ะกันในเมื่อกับของเอาตัวคนไปกระหยอดมันมันสิซึมลงหม่องหูพาอยู่เตะเอ้ยก็ความคิดผิดๆเนาะ น้องนงก็ได้ ก็เบิ่งแหน่ก็ถามนี่เขาใส่นี่ชนิดน้ำนี่ก็มันสิเคลือบลงไปเหมือนเขาแต่ว่ามีรอยร้าวรอยแหงเนาะ เอ๊ะจังพากันไปแช่ตู้เย็นแห้งเหนื่อยกว่าเก่าบัดนี้ อ้าย <laughs> เขย่าไปอยู่ดีๆก็ให้รถแตกออกจากกันข่อยว่าห้ามเอาไม้เด้ก็เอาเลยเอาตามหนาเลยแตกดอกดอกดอกคางดอกว่าติ <laughs> เออให้โลหะสี่สองเนาะถึงสามขั้นแม่ก็สิให้เอาไม้ยึดตีแม่นลูกไฮโลขวาออกกับบ่เกี่ยวเด้อเออเล่นอยู่ตาซุ่นช่วงนั้น <laughs> ก็เห็นอยู่แม่นาบนยังครบแม่ก็บ่เห็นแต่หน้าข้างแม่บ่ได้นับทั้งข้างแม่นับทั้งบนแม่ <laughs> ผ่านไปครับคลิปนี้เนี่ยบัดนี้ก็นาต่อไปก็คือหาดสองแล้วก็ยัดแม่เหล็กลงซ้ำนี่แม่ง่ายเนาะครับเนาะขอบคุณในที่ละบ่จักฮอดขอบคุณข่อยเออบ๊ายบาย